ชาวนาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้ารับฟังแนวทางการเคลื่อนไหวจากแกนนำเพื่อติดตามความคืบหน้าเงินจำนำข้าวที่ยังค้างจ่ายให้กับชาวนาทั่วประเทศในปี 2556 ถึง 2557 จำนวนกว่า 90,000 ล้านบาท โดยเบื้องต้นมีมติจะรวมตัวกันเดินทางไปยื่นหนังสือต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ในกรุงเทพมหานครวันที่ 6 พฤษภาคมนี้ว่าจะสามารถดำเนินการจ่ายเงินให้กับชาวนาได้ในวันใด สำหรับการเคลื่อนไหวนั้นจะมีนายวิเชียรพวงลำเจียกประธานสมาคมชาวนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นแกนนำก่อนเข้ากรุงเทพมหานครและมีชาวนาจากหลายจังหวัดในภาคกลางรวมตัวกันในวันที่ 5 พฤษภาคมบริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก่อนจะเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครพร้อมกันในวันที่ 6 พฤษภาคมเพื่อยื่นหนังสือต่อกกต.ทวงถามความคืบหน้าการอนุมัติจ่ายเงินค่าจำนำข้าวให้กับชาวนาค่ะ